สวัสดีครับผม ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในการคุยกันวันละตัวนะครับ กับผม เอ เค เอ เมามาโมนะครับผม สเตตัสกินมาม่า บุรุษที่มีไฟอันแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ในวันนี้ฮะ เรามาอยู่ในช่วง ทรงดีต้องมีคุยนะครับผม อะไรทำให้ ผม ต้องมาคุยในช่วงนี้ นะครับผม เพราะว่าผมเห็นหุ้นตัวหนึ่งฮะ น่าสนใจมากๆเลย หุ้นตัวนั้นก็คือ TTB นะครับผม อ่า เอ่อ TTB เนี่ยฮะ ดูจากคำแนะนำของโบรกเกอร์นะครับผม เก้าโบรกฮะ บอกให้ buy นะครับผม อีกหกโบรกฮะ บอกให้ ถือไว้ก่อน ยังไม่มีแนวโน้ม ต้องรอดูแนวโน้มก่อน ว่างั้นนะครับผม อืม มันเลยน่าสนใจมาก เค เอส ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งนะครับผม ให้มองว่าเป็น outperform เลยนะ ก็คือ แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับผม หยวนต้าให้ trading buy ล่าสุดทิสโก้ครับ บอกว่าให้ถือไว้ก่อน อ่า ราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับผม อืม นะ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับผมปิดตลาดเมื่อวัน ศุกร์ ก็คือวันนี้นะครับผม เซ็ตอินเด็กซ์นะครับผม วันนี้ร่วงไป สามจุดแปด นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ ยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ได้ครับเพื่อนๆ โอ้โห น่าเสียดายมาก ถ้าปิดสุดสัปดาห์ที่ ยืนยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย จะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับผม เสียดาย ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร อ่า TTB นะครับผม งบล่าสุดของเขาเนี่ย เขาคาดการณ์แบบได้กำไรเยอะมากนะ อ่า ผมได้เข้าไปอ่าน อ่า บทวิเคราะห์ของหยวนต้านะครับผม อ่า วันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่งเนี่ย คร่าวๆก็คือกำไรที่เขาได้จาก อ่า ค่าธรรมเนียม มันค่อนข้างที่จะ สูงนะครับผม เกินคาดนะครับ เออ คือกลุ่มแบงค์คือมันมันน่าสนใจอยู่แล้วนะครับผม ในในภาวะที่ อ่า อ่า มันเป็นขาขึ้นของดอกเบี้ยนะครับผม คืออย่างเห็นได้ชัดเนี่ย อย่างธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ อ่า หรือเฟดเนี่ย เขาก็ คือคาดการณ์อย่างน้อยๆนะ ขึ้นดอกเบี้ย ห้า ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ นะ เออ แล้วล่าสุด ล่าสุดเร็วๆเนี่ย ประชุมรอบหน้าเดือนมีนาเนี่ย อืม เขา มองว่าจะขึ้นดอกเบี้ยถึง อ่า ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อืม อันนี้คือสิ่งที่ตลาดคาดการไว้นะครับผม นะ ซึ่งมันก็สูงมากนะครับ แล้ว เขาก็มองว่าจะขึ้น อย่างน้อยเนี่ยห้าครั้ง แล้วมีการลด คิว ที ด้วย คิว ที ก็คือขนาดของงบดุลนะครับผม อ่า ไม่เติมน้ำเข้าแล้วจะ กวักน้ำออกอีกนะครับผม นึกภาพออกไหม นะ มอง มอง มองถึง อ่า คิว ที เนี่ย งบดุลเนี่ย คิดซะว่ามันเป็นตุ่มน้ำนะครับผม คิว อี เนี่ย ก็คือปริมาณของน้ำที่เติมเข้าไปในตุ่ม นะครับ คือตอนนี้เขาจะลดปริมาณที่เติมน้ำเข้าไปในตุ่ม นะครับผม แล้วต่อจากนี้เนี่ย อืม จะเติมน้ำ จะไม่เติมน้ำแล้ว แล้วยังจะมีการตักน้ำคืนกลับมานะครับผม นึกภาพออกไหม นี่คือการลด คิว ที นะครับผม หรือลดขนาดงบดุลนั่นเองนะครับ ซึ่งมันมี มันก็มีผลกระทบไป ทั่วโลกนั่นแหละ ไทยเองนะครับผม ตลาด Emerging Market อย่างเรานะครับผม แต่ ในไทยนะครับผม ในไทยก็คือถ้า ถ้า ถ้าสหรัฐ เอ่อ คือ คือเฟดแล้ว ในไทยก็จะเป็น อ่า อ่า กนง.อืม ก็คือ อ่า คณะกรรมการนโยบาย อ่า การเงินนั่นเองนะครับผม มีไว้ทำไมก็คล้ายๆกัน ก็คือกำหนดทิศทางนโยบายของ อ่า การเงินในประเทศนะครับผม อ่า เงินฝืดทำไง เงินเฟ้อทำไงนั่นเองนะครับ แต่ในไทย เอ่อ เท่าที่ผม ผม อ่า ได้ฟังนักวิเคราะห์แล้วก็ไป ไป ไปอ่านบทความนู่นนี่นั่น เขามองว่าประเทศไทยเนี่ย อ่า อาจจะยังไม่เน้นเรื่องขึ้นดอกเบี้ย อาจจะไปเน้นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่านะครับผม เขาก็เลยมองว่าประเทศไทยเนี่ย ครึ่งปีแรกอาจจะยังไม่เห็นหรอกครับ ขึ้นดอกเบี้ย แต่มันก็จำเป็นต้องขึ้นนะ ถ้า ถ้าสหรัฐเนี่ย เขาขึ้นดอกเบี้ยรัวๆเงี้ย ถ้าสหรัฐเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จำเป็นต้องขึ้นเพื่อรักษา ช่องไฟแล้วก็ระยะห่าง อ่า เพื่อรักษา balance ของ อ่า ของ ของระดับของค่าเงินให้มัน balance กันนะครับผม ถ้า ถ้าไม่ขึ้นเลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ค่า ค่าเงินนะครับผม ส่วน อ่า เพื่อนคนไหนที่ ที่ อ่า ที่รู้สึกว่า อ่า สามารถอธิบายได้กระชับแล้วก็ได้ ได้ใจความมากกว่านี้ก็สามารถมาโพสต์แล้วก็มาแชร์ใต้คลิปกันได้นะครับผม อ่ นี่ก็คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม ผมก็เลยหยิบหุ้น TTB ซึ่งเป็นหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ย มา มา มาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับผม นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราจะ ไล่ดูกันทุก time frame เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่กราฟกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่กราฟกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ time frame หกสิบ นาทีนะครับ time frame หกสิบ นาทีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะซูมเข้ามาสักหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นนะครับ support เขานะฮะ ในราคาที่หนึ่งบาท อ่า สี่สิบสอง สตางค์นะครับผม ไฮใกล้สุดของเขานะครับ อยู่บริเวณที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็แนวรับที่มี นัยสำคัญนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ สำหรับคนเล่นสั้นนะครับ ก็มอง time frame หกสิบ นาทีนะครับผม ถ้าเขาย่อมามาบริเวณ หนึ่งจุดสามสอง ก็ อ่าอาจจะแบ่งไม้ซื้อนะครับผม แล้วก็ รอเด้งนะครับผม ก็ ต้านแรกก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ ต้องรอดูว่า อ่า หนึ่งจุดสี่หก จะยืนได้ไหมนะครับ อืม แล้วก็ต้านต่อไปก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับผม ถ้า ผ่านนะครับผม ถ้าผ่าน หนึ่งจุดห้าศูนย์ ไปได้ ก็เดี๋ยว ไปดูต่ออีก time frame หนึ่งนะครับผม แต่ก่อน แต่ก่อนอื่นนะครับผม เรามาดู indicator กันก่อนนะฮะ อ่า อาร์ เอส ไอ ใน time frame หกสิบ นาที เหมือน อ่า ผิดอัน เหมือนจะทำ bearish divergence นะครับผม ขณะที่ราคาเนี่ยสูงขึ้น แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ของเขานั้นย่อลงมานะครับผม High ต่ำลงนะครับผม แต่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับผม ก็ณตอนนี้ก็ ยังสวยอยู่นะครับผม นะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าอาทิตย์หน้านะครับผม แต่อาทิตย์หน้ารู้สึกว่าจะมี Fed Minute นะ Fed Minute ก็คืออ่าสรุป การประชุมเฟดนั่นเองนะครับผม ก็อาจจะ อ่า สรุป ทุกอย่างที่ประชุมที่ผ่านมา ของการประชุมเฟดนั่นเองนะครับผม เราต้องมาดูว่ามัน มันน่ากังวลขนาดมากน้อยขนาดไหนคือเราต้องดูดูตลาดดีๆนะครับผมช่วงนี้ นะ เออแล้ววันศุกร์นี้ก็ปิดแดงด้วยนะครับผม ก็หน้าใน time frame หกสิบนาที TTB นะครับผม ก็อ่า ยังยังพอเห็นกรอบให้เล่นนะครับผมถ้าสมมุติเขาย่อมานะครับ หนึ่งจุดสามสอง นะครับก็ยังคงเป็นแนวรับนะครับผมถ้าหลุดก็ ต้อง คัดก่อนนะครับผม นะ แล้วก็ตอนนี้เขายืนที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับผมเหมือนยืนได้แล้วแหละ ต้องรอดูว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะ หักหัวขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับผมนะต้องดูดูสัญญาณ indicator ด้วยนะครับผม แนวต้านต่อไปของเขาก็คือ หนึ่งจุดสี่หก นะครับผมแล้วก็รอ ทะลุ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ อืม เดี๋ยวไปต่อที่ Time Frame Day นะครับผม Time Frame Day อ่าซูมเข้าไปใกล้ๆฮะ เห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหม เอ็ม เอ ซี ดี ครับตัดเส้น Signal Line ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม อาร์ เอส ไอ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุด สองสาม ถือว่าดูดีนะครับผมใน Time Frame Day ย้ำอีกครั้งนะครับผมใช้ Time Frame ไหนซื้อก็ควรใช้ Time Frame นั้นขายนะครับ อ่า มองจากตรงนี้นะครับผม อ่า TTB ใน Time Frame Day นะครับ แนวต้านก็ยังแนวต้านบริเวณใกล้สุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุด ห้าศูนย์ นะครับผม เหมือนเดิมฮะไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับ Time Frame หกสิบ นะครับผม หนึ่งจุดสามสอง ก็ยังคงเป็นแนวรับนะครับ นะ วันจันทร์ฮะถ้าตลาดดีๆครับผมก็มีลุ้นนะครับผม หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดเส้น Signal Line แล้วนะครับผมหักขึ้นมาแล้วนะ มีเขียวแล้วนิดนึงนะครับผม อาร์ เอส ไอ ก็สวยนะครับผมเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสองสาม นะครับ ผมว่า ถ้าอาทิตย์หน้าตลาดไม่มีความกังวลอะไรไม่มีอะไรมาทำให้เขากังวลนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ก็อาจจะเห็นได้นะครับผม สำหรับ TTB นะครับ นะ สำหรับคนที่ยังไม่มีของก็ ผมว่าเดี๋ยวรอจังหวะเข้าก่อนนะครับผมอาจจะให้เขาย่อลงมานิดนึง ก่อนก็ได้นะครับผม หรือถ้าใครแบบว่าชัวร์กับตลาดเฮ้ยอาทิตย์หน้าตลาดแบบมาแน่ฝรั่งเขามาแล้วนะนักลงทุนต่างชาติเขามาแล้วก็ สุดแล้วแต่ จะวางแผนการเทรดเลยนะครับผมนะอันนี้ผมแค่มาพูดเป็นไกด์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม นะจ๊ะนะจ๊ะอ่าต่อที่ time frame week นะครับผม คือเราจะเห็นได้ชัดละ ว่า TTB นะครับผม ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้นะครับผม มันเป็นขาขึ้นของกลุ่มแบงก์จริงๆนะครับผม ไฮที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ จะเห็นได้ว่า บริเวณนี้ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย กดอยู่ ในราคาไหน ก่อนราคาที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นั่นนะครับ ต้านที่เราดูผ่านมา อ่า time frame ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับผม ถ้าทะลุ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ได้รอบนี้ฮะ ดูสิฮะ พื้นที่ พื้นที่ของเขา ที่จะลุ้นขึ้นไปทำไฮใหม่ โอ้ยังมีเยอะมากเลยนะครับผม เยอะมาก เยอะมาก นะ เยอะมาก indicator ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่เหนือเส้น Signal Line นะครับผม ตอนนี้ อ่า อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Week นะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบ จุดสี่ศูนย์ อันนี้ก็หักหัวขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า สวยนะครับ สวย มาต่อที่ Time Frame Month Time Frame Month ฮะ ถ้ามา Time Frame Month นะครับผม ต้องมาดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี มันสำหรับคนที่ มองอ่า ถือยาวเล่นยาวๆนะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี มันฮะของ TTB ฮะ กำลังจะตัดเส้นกำลังจะตัดเส้น Signal Line แล้วนะครับผม อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดศูนย์หก สวยมาก สวยมาก นะครับ ถ้าใครมองยาวๆฮะ ราคา หนึ่งจุดสี่สอง อาจจะแบ่งไม้ซื้อก่อนก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเขาย่อมาเราก็จะได้ อ่า มีกระสุนเก็บต่อนะครับผม ถ้าเรามองยาวๆแล้วเป้าหมายเราอยู่บริเวณนี้นะครับ สามจุดศูนย์สาม สามจุดสองห้า สามจุดสองสี่ ไฮที่เขาเคยทำสูงสุดไป คุ้มค่ามากๆนะครับผม ก็คือ เขายังมีพื้นที่ให้ ได้ไปต่ออีก เยอะมากนะครับ หลังจากที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดเส้น Signal Line แล้วนะครับผม กว่าเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะวิ่งขึ้นไปทำ Overbought นะครับผม มันยังมีพื้นที่ให้เขาวิ่งอีกเยอะเลย ก็ หนึ่งจุดหกแปด นะฮะ กับ หนึ่งจุด นะ เดี๋ยวนะ ก็ หนึ่งจุดหกแปด นะฮะ แล้วก็ สองจุดสองสอง อันนี้คือผมเอาเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับผม เป็นแนวต้านเลยนะครับผม นะ แนวรับครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จะลงมาไหมล่ะ ศูนย์จุดแปดศูนย์ อ่ะ เอาแนวรับใกล้ๆนะครับผม ก็ หนึ่งจุดสามสอง นั่นแหละนะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะครับผม TTB นะครับผมใน Time Frame Month นะครับ อาร์ เอส ไอ ฮะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดศูนย์หก เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะ กำลังจะตัดเส้น Signal Line ขึ้นมา แนวรับแรกของ TTB ฮะ หนึ่งจุดสามสอง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ศูนย์จุดแปดศูนย์ ฮะ แบ่งไม้ไว้ก็ได้นะครับผม อ่า แต่ผมมองว่าเขาคงไม่ลงมาง่ายๆแล้วแหละนะครับ อ่า แนวต้านแรกฮะ หนึ่งจุดหกแปด นะครับผม อันนี้ใน time frame month นะ ใน time frame month นะครับผม คือเรามองกันยาวๆหน่อย หนึ่งจุดหกแปด ก็คือเอาเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เนี่ย มาเป็นแนวต้านเลย แล้วก็ สองจุดสองสอง ฮะ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ฮะ มาเป็นแนวต้านนะครับผม อืม แล้วถ้าผ่านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยไปได้โอ้ ผมต้องบอกว่า TTB สวยงามมากๆเลยนะครับผม ก็ลุ้นขึ้นไปทำไฮใหม่นะครับผมเพราะไฮของเขาอยู่ที่ อ่า สามจุดสองสี่ นะครับผม นะ ไฮใกล้สุดๆนะครับแล้วก็ยังมีไฮ สูงสุด ที่เขาเคยทำไว้อยู่ที่ หกบาทนะครับ โดยฮะ พื้นที่ ที่จะให้เขาไปต่อ มันมีเยอะมาก นี่ เอ็ม เอ ซี ดี มันเนี่ยกำลังตัดแล้วอารอบที่แล้วเนี่ย เขาตัดขึ้นมาตรงนี้ฮะ รันเทนขึ้นไป โอ้โห ตัดปุ๊บอ่ะดอกนี้อ่ะพุ่งก่อนเลย ไปสองบาทกว่าเลย เออ นะ ก็ ถ้ารอบนี้ตัดละฮะ มันจะไปไหมนะสองบาทกว่า ก็เป็นคำถามนะครับผมเป็นคำถามนะ แล้วก่อนหน้านี้บริเวณนี้ก็เกิด oversold นะครับผม นะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดก่อน ตัดบริเวณใต้เส้น Signal Line ค่อนข้างที่จะลึกอยู่ ขึ้นมาตัดเส้น Signal Line ขึ้นมา ไปเลย ตัวนี้แหละครับ ตัดแล้ว ผ่านจุด Oversold มาแล้วนะครับผม ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัด TTB จะไปไหม จะพุ่งหรือเปล่าฮะ มองกันเป็นช็อตไปนะครับผม หนึ่งจุดหกแปด สองจุดสองสอง นะครับผมสำหรับ อ่า สำหรับเดือนเดือนอ่าเดือนนี้เดือนหน้านะครับผมนะ แต่เส้น อี เอ็ม เอ พวกนี้มันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องปรับ adapt ไปเรื่อยๆนะครับผมพร้อมกับดูสัญญาณ indicator นะครับ นะประกอบด้วยนะครับผม สำหรับคนมองอ่าภาพใหญ่นะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นแล้วก็ มีแนวทางอื่นก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับผมมาแชร์ความคิดแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผม แล้วก็ ขอความกรุณานะครับวิงวอนเพื่อนๆนะครับผมที่ผ่านได้เข้ามาชมคลิปที่ผมทำอยู่ก็ ขออนุญาตกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกับเมาน้อยอย่างผมด้วยนะครับ สำหรับ สุดสัปดาห์นี้นะครับผมก็ เราก็ได้เห็นแล้วนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมสำหรับเซ็ตก็ขออวยพรนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ขอให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกๆคนนะครับ เจอกับ สิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็มีกำไรกันทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับอาทิตย์หน้าและในวันนี้ครับก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับผม